เจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังบันทามิสัพพโส เตตลตาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเน โรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิ สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุ เต
สาธุ ลำดับต่อไป เป็นพิธีมอบต้นสมบัติจักรพรรดิ เพื่องานเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายไปทั่วโลก กราบอาราธนาคณะสงฆ์ผู้แทนจากภาคพื้น จากทวีปต่างๆ ได้แก่ภาคพื้นอเมริกา ภาคพื้นยุโรป ภาคพื้นเอเชียและแอฟริกา ภาคพื้นโอเชียเนีย และศูนย์อบรมภายในประเทศ ขึ้นรับต้นสมบัติจักรพรรดิจากท่านประธานสงฆ์ ขอกราบอาราธนาครับ พระวิเทศภาวนาจารย์ พระวิเทศภาวนาธรรม พระวิเทศธรรมาภรณ์ พระครูวิบูลย์นิติธรรม พระครูภาวนาพุทธิธรรม พระครูสิทธิรัตนวิเทศ พระครูประกาศพุทธิวิเทศ พระครูวิสิทธธรรมวิเทศ พระครูภาวนาวิเทศ พระครูภาวนาสุธรรมวิเทศ พระครูประหลัดภาวนาวัฒน์ พระมหาสุธรรมสุรัตโน
สาธุ
ชยันโต โพธิยามูเลสักยานังนันทิวันทโน เอวังตวังวิชโย โหหิชยัน
สาธ
สุชยมังคะเล
ุ
ลำดับต่อไปกราบอาราธนาผู้แทนคณะสงฆ์จากทวีปต่างๆขึ้นรับต้นสมบัติจักรพรรดิดังต่อไปนี้
อป ราชิต ปัลลังเก สี เส ป ทวิโภ
วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย
คะเล
วัดพระธรรมกายซีแอตเทิล
อภิเส เก
วัดพระธรรมกายชิคาโก
สัพพพุทธานังอาคาป
วัดพระธรรมกายดีซี วัดพระธรรมกายออริกอน วัดพระธรรมกายนิวเจอร์ซีย์
โต ปโมทติสุนาคา
สาธ
ตังสุมังค
วัดพระ
ุ
ลังสุป
ธรรมกายมินเนโซตา วัดพระธรรมกายซิลิคอนวัลเลย์วัดพระธรรมกายบอสตัน
ภาตัง สุโหติตังสุข
วัดพระธรรมกายจอร์เจีย
โน สุโมโห
วัดพระธรรมกายเท็กซัส
โต
วัดพระธรรมกายเทนเนสซี
จะสุยิทังพระม
วัดพระธรรมกายฟลอริดาวัดพระธรรมกายปาล์มบีช
จาริสุป ทาขินังกายกรรมังวาจา
วัดพระธรรมกายแคนซัส วัดภาวนาซานดิเอโก วัดมัชฌิมาราม
ส
กรร
นิวยอร์ก
าธ
มัง
วัดพุระธรรมกายแวนคูเวอร์
ปทาขินังป
วัดภาวนาโตรอนโต
ทาขินังมโนกัมมั
วัดภาวนาเม็กซิโก
งป
ภาคพื้นยุโรป
ณิท
วัดพระธรรมกายลอนดอน
ิเต ป ทาคินาป
วัดพระธรรมกายแมนเชสเตอร์
ทาคินานิกตวา
วัดพระธรรมกายนิวคาสเซิล วัดพระธรรมกายสกอตแลนด์
นาลพันต
วัดพระธรรมกายบาวาเรีย
เท
ส
วัดพระธรรมกายช
ปท
าธ
วา
าคิ
ุ
สวรรณ
เนชยันโต
วัดพระธรรมกายเบอร์ลิน
โพ
วัดพุทธไฮบรอน
ธิยา มูเลสักยานังนันทิวัฒโน
วัดพุทธนอร์ทไรน์เวสต์ฟาเลน วัดพระธรรมกายไรแลนด์ วัดพุทธฮัมบวร์ก วัดพุทธไอซ์แลนด์
เอวังตวังวิชโย
วัดพระธรรมกายเมเนลักซ์ วัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์
โห หิชยาสุชย
วัดพระธรรมกายปารีส
ส
มัง
วัดพระธรรม
า
คะเล
กายบอกโด
ธุ
อป
วัดพระธรรมกายอิตาลี
ราชิต
วัดพุทธเวนิส
ปัลลังเกสีเส
วัดพระธรรมกายสวิตเซอร์แลนด์วัดพุทธเวียนนา
ป ทวิโป คะเล
วัดพระธรรมกายออสเตรีย
อภิเส เก
วัดพระธรรมกายเดนมาร์ก
สัพพพุทธานังอาคา
วัดพระธรรมกายคอซัวลุสโก วัดพระธรรมกายนอร์เวย์
ปะโตปโม
วัดพระธรรมกาย
ส
ท
เอก
าธ
ติสุ
ซูนวัดพระ
ุ
นาค
ธรรมกายบูโรสวัดพระธรรมกายนอร์ทสวีเดน
ตังสุมังค ลังสุป
วัดพระธรรมกายสต็อกโฮล์ม
ปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโห
วัดพุทธมอลตา วัดพุทธบูเรียเทีย ภาคพื้นเอเชียและแอฟริกา
โต จะสุยิทังพระมจาริสุป
วัดพระธรรมกายโตเกียววัดพระธรรมกายโอซาก้า
ทาคิ
วัดพระธรรมกายนางา
ส
นังกา
โน วัดพระ
า
ย
ธรรมกายโท
ธุ
กรรมังวาจากรรมังป
ชิงิ วัดพระธรรมกายอิบาราคิ วัดพระธรรมกายคานากาวะ
ทาคินังปทาคินังมโนกรรมังปณิ
วัดพระธรรมกายกุมมะ วัดพระธรรมกายยามานาชิ วัดพระธรรมกายไซตามะ
ทิเต
วัดพระธรรมกายไอจิ
ป ทาคินาป
วัดพุทธเมโซ วัดป่าธรรมกายนานาชาติโทชิงิ
ทาคินา นิกตวานาลพันตาเท
สาธุ
วัดภาวนานางาโนวัดภาวนาโซ
ป ทาคิเน ชยันโต
วัดภาวนาคยองจู วัดพระธรรมกายมองโกเลียศูนย์ปฏิบัติธรรมปักกิ่ง
ทิยามูเล สักยานังนันทิวัฒโนเอ
ศูนย์ปฏิบัติธรรมเซี่ยงไฮ้ ศูนย์ประสานงานคุนหมิง
วังตวังวิชโย
วัดพระธรรมกายฮ่องกง วัดพระธรรมกายเกาลูน
โห หิช
วัดพระ
ยาสุ
ส
ธรรมกาย
ชย
าธุ
ไทเป
มังคะเล
วัดพระธรรมกายเถาหยวนวัดภาวนาไถจง
อป ราชิตปัลลังเก
วัดภาวนาเกาสง
สีเส ป
วัดพระธรรมกายสิงคโปร์
ทวิโป
วัดพระธรรมกายกัวลาลัมเปอร์
คะเล อภิเส
วัดภาวนาปีนังศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมโยธิน
เก สัพพพุทธานัง
ศูนย์ปฏิบัติธรรมบรูไน
อาคาปะโตปโมทติสุนุา
สาธ
วัดพุทธจาการ์ตาวัดพุทธจามาบีวัดพุทธสุมาตราเหนือ
คาตังสุมังคลังสุป ปาตังสุโหติตังสุขโน
วัดพุทธยอกยาการ์ตา วัดพุทธบาหลี วัดพุทธบาตัม
สุโมโหโต
วัดพุทธชวากลาง
จะสุเยทังพระมจาริสุป
วัดพุทธสุลเวสีวัดพุทธดังดังวัดภาวนาบรมพุทโธ
ทาคินังกายกรรมังวาจา
สาธุ
ศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมัฏฐาลิศูนย์ปฏิบัติธรรมลุมพินี
กรรมังปทาคินังป ทาคินังมโนกรรมังปณิท
วัดพระธรรมกายโจฮันเนสเบิร์ก วัดพุทธเคปทาวน์ ศูนย์ปฏิบัติธรรมนิครวัด
เต ป
ศูนย์ปฏิบัติธรรมโอมาน
ทาคินา
วัดพุทธบาเรน
ป ทาคินานิกตวานาลพันตานเท
ศูนย์สมาธิทางสายกลางอิโลอิโล
สาธ
ป ทาคิเนช
ุ
ภาคพื้นโอชีเนีย
ยันโต
วัดพระธรรมกายซิดนีย์
โพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโน
วัดพระธรรมกายบริสเบน วัดพระธรรมกายเมลเบิร์น วัดพระธรรมกายเวสเทิร์นออสเตรเลีย
เอ วังตวังวิชโย
วัดพระธรรมกายอังบุรี วัดพุทธแอดิเลด
โห หิชยา
สาธุ
สุชยมังคะเล
วัดพระธรรมกายดันนีดิน
อปราชิตปัลลังเก
วัดพระธรรมกายโอ๊กแลนด์ วัดพระธรรมกายนครเวลลิงตัน
สีเส ป ทวิโป
วัดพระธรรมกายโซโลมอน
คะเล อภิเสเก สัพพพุทธานังอาคาป
สาธุ
โตปโม ทติสุนาคตังสุมังคลังสุป ภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทาขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาขินังปทาขินังมโนกรรมังปณิติเตปทาขินาปทาขินานิกตวานลพันต
สาธุ สาธุ
เทปทาขิเนชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมัง
สาธุ
ลำดับต่อไปกราบอาราธนาผู้แทนคณะสงฆ์จากศูนย์ภายในประเทศดังต่อไปนี้
คะเล อป ราชิตปัลลังเก สีเสป
ธุดงคสถานล้านนาเชียงใหม่
ทวิโปคะเล
วัดหนองกินเพล
อภิเส เก
วัดเมืองคงธุดงคสถานจันทบุระจันทบุรี
สัพพพุ ทธานังอาคาป
วัดแม่สนาม
โต
วัดกิ่วลม
ปโมทติสุนาคตังสุมังคลังสุปภาตัง
วัดบ้านขุน
สาธ
สุ ทิตังสุข
ุ
สนแก้ววนารามเชียงใหม่
โน สุโมโห โต
วัดวังกองธุดงคสถานพิษณุโลก
จะสุยิทังพระมจาริสุปทาขินังกายกรรมังวาจา
วัดแม่ลาย ธุดงคสถานปราจีนบุรี ศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จ วัดห้วยตองสัก
กรรมังปทาขินังปทาขินังมโนกรรมังปณิทิเต
สาธุ
ศูนย์อบรมเยาวชนนครราชสีมาธุดงคสถานประจวบคีรีขันธ์
ป ทาขินาป ทาขินานิกตวานลพันต
วัดถ้ำเขาวงวัดทุ่งเจริญธรรม
เท
วัดหนองไผ่ล้อมวัดราชสังคม
ป ทาขิเนชยันโต
ธุดงคสถานชุมพร
โพธิยามูเลสักยานัง
สาธุ
นันทิวันทโน
ศูนย์อบรมเยาวชนผาสุกวนิช
เอวังตวังวิชโย
วัดทวีภูลรังสรรค์ธุดงคสถานอุบลราชธานี
โหหิชยาสุชยมังคะเล
วัดป่าโนนสะอาดวัดแม่ลายเตียนอาง
อปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเก
สาธ
สัพพพุทธ
ุ
ศูนย์อบรมเยาวชนแพร่ศูนย์อบรมเยาวชนสุรินทร์
านังอาคาป โต
ศูนย์อบรมเยาวชน
ปโมทติสุนาคาตังสุมังค
ดอยโมคคัลลานะ ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้สงขลา
ลังสุป
ศูนย์อบรมเยาวชนชัยนาทศูนย์อบรมเยาวชนอุตรดิตถ์
ภาตังสุโหติตังสุขโน
ศูนย์อบรมเยาวชนนครปฐม
สุโมโหโตจะสุยิทังพระมจ
สาธุ
ศูนย์ปฏิบัติธรรมเพชรบูรณ์ธุดงคสถานนครธรรมธุดงคสถานพัฒนานิคมลพบุรี
าริสุปทาขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาขินังปทาขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาขินา
ศูนย์ปฏิบัติธรรมเชียงรายศูนย์ปฏิบัติธรรมลำปาง ศูนย์ปฏิบัติธรรมพระมงคลเทพมุนี ศูนย์ปฏิบัติธรรมอรัญญประเทศ
ส
ปท
ธุ
ศูนย์ปฏิบัติธรรมสมุทรปราการ ศูนย์ปฏิบัติธรรมนครราชสีมา ธุดงคสถานแก่นตะวันขอนแก่น ศูนย์ปฏิบัติธรรมจังหวัดตราด ศูนย์อบรมเยาวชนกาญจนบุรี ศูนย์อบรมเยาวชนเถินเทิดธรรม
ทิวัฒโนเอวังตวังวิชโย
สาธุ
ศูนย์ปฏิบัติธรรมสุราษฎร์ธานี ศูนย์ปฏิบัติธรรมชุมพร ธุดงคสถานบ้านหมี่ลพบุรี ธุดงคสถานชัยบาดาลลพบุรี ธุดงคสถานเมืองลพบุรี ธุดงคสถานลุ่มน้ำฝางเชียงใหม่
เกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโม
สาธุ
ศูนย์ปฏิบัติธรรมฉะเชิงเทราศูนย์อบรมเยาวชนวังเจ้าตาก ศูนย์อบรมเยาวชนพระนครศรีอยุธยา ศูนย์ปฏิบัติธรรมจังหวัดบุรีรัมย์ ธุดงคสถานนครสวรรค์ ศูนย์อบรมเยาวชนจังหวัดน่าน
จาริสุปทักขินังกา
สาธุ
ศูนย์อบรมเยาวชนจังหวัดนนทบุรี ศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคาม ศูนย์ปฏิบัติธรรมแม่สวยเชียงราย ธุดงคสถานสุราษฎร์ธานี ศูนย์ปฏิบัติธรรมสกลนคร ศูนย์ปฏิบัติธรรมจังหวัดชลบุรี
ปทักขินานิกตวานลภั
สาธุ
ศูนย์ฝึกอบรมพุทธบุตรนานาชาติ ศูนย์อบรมเยาวชนเมืองนราธิวาส ศูนย์ปฏิบัติธรรมภูเก็ต ศูนย์อบรมเยาวชนบางปะหันอยุธยา ธุดงคสถานอ่างทอง ศูนย์ปฏิบัติธรรมนานาชาติปาย ธุดงคสถานหล่มสัก ธุดงคสถานชลบุรี
สุชยมัง
สาธุ
ศูนย์อบรมเยาวชนลาดหลุมแก้ว ศูนย์ปฏิบัติธรรมสระบุรี ศูนย์ปฏิบัติธรรมยโสธร ศูนย์ปฏิบัติธรรมบ้านโพ ศูนย์ปฏิบัติธรรมเขาคิชกูฏจันทบุรี ศูนย์ปฏิบัติธรรมเมืองตรัง
คาปโตปโมทติ
สาธุ
ศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนลำดวนสวรรค์ ธุดงคสถานลำพูน ศูนย์อบรมเยาวชนแม่แตง ศูนย์ปฏิบัติธรรมขุนยวม ศูนย์ปฏิบัติธรรมนานาชาติเบตง ศูนย์ปฏิบัติธรรมอุทัยแสง ศูนย์ปฏิบัติธรรมเมืองระนอง ศูนย์ปฏิบัติธรรมพัทลุง
ขินังกายกรรมัง
สาธุ
ศูนย์ปฏิบัติธรรมดอยหล่อเชียงใหม่ ธุดงคสถานห้วยเม็กกาฬสินธุ์ ศูนย์ปฏิบัติธรรมจันทบุรี ศูนย์ปฏิบัติธรรมนครนายก ศูนย์ปฏิบัติธรรมโพธาราม ธุดงคสถานอุดรธานี ธุดงคสถานร้อยเอ็ด ศูนย์ปฏิบัติธรรมศรีสะเกษ
พันตเทป
สาธุ
ศูนย์ปฏิบัติธรรมน้ำยืน ศูนย์ปฏิบัติธรรมจังหวัดสตูล ศูนย์อบรมเยาวชนคลองหลวง ศูนย์ปฏิบัติธรรมจังหวัดระยอง ธุดงคสถานแก้วโนนแดง ธุดงคสถานอำนาจเจริญ
สุชยมัง
สาธุ
ปราชิต
ศูนย์ปฏิบัติธรรมท่าม่วง ศูนย์ปฏิบัติธรรมท่าอุเทนนครพนม ศูนย์ปฏิบัติธรรมชุมแพขอนแก่น ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วโกลกนราธิวาส ธุดงคสถานทรงธรรมกำแพงเพชร ศูนย์อบรมเยาวชนปัตตานี
สาธุ
ศูนย์ปฏิบัติธรรมหนองบัวลำพู ศูนย์ปฏิบัติธรรมนานาชาติสมุย ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลย ธุดงคสถานเขาย้อยเพชรบุรี
สาธุ
ศูนย์ปฏิบัติธรรมเมืองมหาสารคาม ศูนย์อบรมเยาวชนตาพระยาสระแก้ว ศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมธาราสายไหม ศูนย์ปฏิบัติธรรมอัมพวาสมุทรสงคราม
สาธุ
ธุดงคสถานกงไกรลาสสุโขทัย ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วมงคลสกลนครหนองหาน ศูนย์ปฏิบัติธรรมคำเขื่อนแก้วอุบลราชธานี ศูนย์ปฏิบัติธรรมวิหารแดงสระบุรี ธุดงคสถานแก้วอุทัยพระนครศรีอยุธยา
สาธุ
ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วภูเรือ ศูนย์ปฏิบัติธรรมนานาชาติสะเดา ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วตะวันออกจังหวัดตราด
สาธุ
สุขโนสุโมโหโตจะสุยินทังพระมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินัง
สาธุ
มโนกรรมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกตวานลพันตเทป ทาคิเน
สาธุ และในอีกสักครู่นะครับผู้แทนคณะสงฆ์จากศูนย์สาขาทั่วโลกและศูนย์สาขาภายในประเทศจะได้ถ่ายภาพร่วมกับหลวงพ่อทัตตชีโวท่านประธานสงฆ์ ยอดกัลยาณมิตรทุกท่านครับ ในหนึ่งปีมีเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ ที่เหล่าพุทธบุตร ผู้เป็นพุทธสาวก ดุจสายโลหิตของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะมารวมตัวกันณมหาสมาคมแห่งนี้ พุทธบุตรทุกรูป ล้วนเป็นผู้กล้า ที่นำพระสัทธรรมคำสอน ของพระบรมศาสดา ไปเผยแผ่ยังดินแดนต่างๆ ทั่วทั้งชมพูทวีป พวกเราทุกคนขอกราบนอบน้อมพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง และพุทธบุตรทุกรูปที่อยู่ณเบื้องหน้าของทุกท่านในขณะนี้ ล้วนเป็นบุรุษชาติอาชาใน ผู้เป็นทหารกล้าแห่งกองทัพธรรม เมื่อได้รับมอบหมายให้รับภารกิจอันสูงส่ง นำพระสัทธรรมคำสอนไปยังภูมิภาคต่างๆ ทั่วทุกมุมโลก ทุกรูปก็มีหัวใจเด็ดเดี่ยวดังเพชร น้อมรับภารกิจนั้นด้วยใจมุ่งมั่น
เธอคือความหวังอันยิ่งใหญ่ บุกเบิกสร้างไปไม่หวั่นไหว อยู่บนหนทางแห่งธรรมอำไพ ก้าวไปที่แห่งใด สว่างไสวไปทุกทิศทาง เพื่อนำแสงธรรมไปถึงใจชน จะไกลแสนไกลดินแดนไหน จะนำแสงตะวันไปให้ถึงจุดหมายเมฆหมอกสลาย ส่องประกายด้วยแสงตะวัน ตราบตะวัน ดวงธรรมนำส่องแสงหัวใจยิ่งแกร่งเดินหน้าทุ่มสุดใจ ตราบที่เธอยังคงมีฉัน จะคอยห่วงใย จับมือร้อยใจเดินไปด้วยกัน นี่คือสัญญามันคงไว้ อยู่เคียงข้างกันสร้างสรรค์กำลังใจ ให้เธอได้มั่นใจ มีดวงตะวันและฉันเคียงเธอ โอ้โห จะนำแสงตะวันไปให้ถึงจุดหมายเมฆหมอกสลาย ส่องประกายด้วยแสงตะวัน
ตราบตะวัน ดวงธรรมนำส่องแสงหัวใจยิ่งแกร่งเดินหน้าทุ่มสุดใจ
ตราบที่เธอยังคงมีฉัน จะคอยห่วงใย จับมือร้อยใจเดินไปด้วยกัน นี่คือสัญญามันคงไว้ อยู่เคียงข้างกันสร้างสรรค์กำลังใจให้เธอได้มั่นใจ มีดวงตะวันและฉันเคียงเธอ มีดวงตะวันและฉันเคียงเธอ
ยอดกัลยาณมิตรทุกท่านครับ พุทธบุตรทุกรูปที่อยู่ณเบื้องหน้าของทุกท่านนะครับ ทุกรูปนั้นก็น้อมรับภารกิจนั้นด้วยใจมุ่งมั่น แม้ว่าจะต้องพบเจอกับอุปสรรคต่างๆ นานา พระคุณเจ้าทุกรูปนั้นก็เอาชีวิตเป็นเดิมพันเสมอมา พวกเราทุกคนขอนอบน้อมบูชาคุณ และขอกราบอนุโมทนาบุญแด่พระคุณเจ้าทุกรูปมาณโอกาสนี้ครับ
สา
สาธุ สาธุ สาธุ
เพราะว่า หน้านะครับ พอจบโอวาทหลวงพ่อสามารถพูดต่อได้เลยครับ เวลาก็เต็มที่ครับ
เรียกได้ว่าพระคุณเจ้าทุกรูปนั้นนะครับ ก็เป็นตัวแทนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ แล้วก็เป็นตัวแทนของหมู่คณะในการเผยแผ่พระสัทธรรมคำสอนให้คนในท้องถิ่นและก็ภายในต่างประเทศนะครับ สิ่งที่ทุกคนแสวงหานะครับ ที่พระคุณเจ้าทุกรูปไปทำหน้าที่นั้นนะครับ ก็คือพระรัตนตรัยภายใน ซึ่งก็เป็นความสุขภายในที่แท้จริง และนำมาสู่สันติภาพภายนอกนะครับ พวกเราทุกคนก็ขอกราบอนุโมทนาบุญกับพระคุณเจ้าทุกรูปอีกครั้งหนึ่งนะครับ
สา
สา ธุ สาธุ สาธุ